มันกินอะไรคะ
กินชานม
มันกินชานม อันนี้เทใส่อะไรคะ
ใส่นม นมข้น
อ๋อ นมข้น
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 นมข้น กินนมข้นแล้วก็ชานม
ชานมใส่
แล้วก็
ใส่นมข้น
ชานมใส่นมข้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใส่นมข้น
อร่อยไหมคะ มีปลาโกโก้ด้วยนะคะ
ปลาอะไรนะ
ปลาโกโก้ค่ะ
ปลาโกโก้
ปลาต้องโกครับ
ปลาโกโก้
ปลาท่องโก
ปลาท่อโก
ปลาท่องโก
ปลาท่อโก อ๋อ ปลาท่อโก แล้วพี่ดุยกินอะไรคะ
อ๋อ ชานมครับ
อ๋อ กินชานม
พอดีนวดคุณพ่อเสร็จแล้วก็ ชานมครับผม
อ๋อ นวดโรมันเสร็จแล้วก็หิว ก็กินชานมเหรอคะ
ครับผม
ทำไมกินเหมือนโรมันเลยเหรอคะ ของโรมันนี่เข้มข้นมากเลย อร่อยไหมเนี่ย อร่อยไหมคะโรมันคะ กินเยอะๆ นะคะ เดี๋ยวโรมันกิน
จิ้มนมอะไรเนี่ย
นี่นม
จิ้มนมอะไร นม
จิ้มนมข้นค่ะ
นมข้น
ค่ะ นมข้นค่ะ จิ้มนมข้นแล้วก็กินชานมเข้าไป แล้วโรมันกินชานมตอนนี้โรมันจะกินข้าวอีกตอนไหนเหรอคะ
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนเที่ยงเจอกันอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ให้โรมันกินก่อนนะคะ แล้วพี่ดุยก็กินนะคะ โอเคค่ะ